ครับสวัสดีเช้าวันจันทร์ที่1นะครับสิงหาคมนะครับต้อนรับเดือนใหม่นะครับ วันนี้นะครับก็มีทะเลหมอก <laughs> นะครับ ก็คือหมอกมันลงนะครับ เมื่อคืนฝนตกนะครับ หมอกมันลงที่เขานะครับ ก็เลยถ่ายบรรยากาศนะครับ มาให้ดูนะครับ นะ ก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับ อยู่ติดเขานะครับ หมอกลงนะครับ นี่ หมอกลงเขาก็อยู่ใกล้ๆนะครับ ประมาณห่างจากที่ผมอยู่นี่ก็4 กิโลนะครับ ก็จะถึงเขานะครับเนี่ยเห็นนะครับ หมอกลงครับเป็นลำไรลำไรนั่นนะครับ หมอกลงนะครับ ก็สวยงามมากครับ พอดีแดงอุดมทรัพย์มันบานนะครับ ผมก็เลย จะมาถ่ายแดงอุดมทรัพย์ให้ดูด้วยนะครับ แดงอุดมทรัพย์ต้นที่ผมเอาลงดินนะครับ มันบานสวยงามนะครับ มันได้เห็นดอกบานหนึ่งดอก ผมก็เลยจะถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้คือที่ผมนะครับ นี่นะครับกำลัง ทำที่อยู่อาศัยอยู่นะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จใกล้จะได้เข้าอยู่แล้วล่ะครับ <laughs> นะครับค่อยทำไปนะครับโอ้จ้างช่าง เชื่อไหมครับว่าผมจ้างช่างในคนเดียวนะครับ ตอนเริ่มก่อตั้งมานะครับผมแล้วก็ผมทำด้วยกันนะครับกับช่างนะฮะ งบไม่ค่อยมีนะครับ ก็ทำด้วยกันนะครับ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนาะ ก็ทำด้วยกันนะครับ เอาแค่พอได้อยู่นะครับ มานี่นะครับนี่ไฮไลท์แดงอุดมทรัพย์นะครับโอ้ยอยู่ใส่นอวันนี้ครับ <laughs> โอ้ยเมื่อวานบานอยู่สองดอกนี่แดงอุดมทรัพย์นะครับนี่ นี่ นะครับบานอยู่สองดอกก็เลยโอ้โหมันบานแล้วมันโอ้แสงไม่พอเนาะ นะครับ อาจจะมืดไปหน่อยในช่วงประมาณตี 5เกือบจะ6 โมงแล้วนะครับนี่เห็นไหม มันเลยเร่งแสงขึ้นมาหน่อยนะครับ เห็นไหม สวยงามครับ แดงอุดมทรัพย์นี่ สวยจริงๆนะครับ แดงอุดมทรัพย์เนี่ยเวลามันบานนะครับ ยิ่งถ้า ออกเยอะๆเนี่ยยิ่งสวยนะครับเมื่อวันนั้นมีคนมาถามนะครับ ถามว่าไอ้ด่างๆเนี่ย มันชื่อด่างอะไรนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยผมชื่อสว่างอำไพนะครับ เนี่ยเห็นไหม ด่างตัวเนี้ยนะครับ ผมตั้งชื่อนะ ว่าสว่างอำไพนะครับ คือมันสว่างสว่างกว่าเพื่อนนะเห็นไหม เห็นไหมครับ สว่าง คล้ายๆกับสว่างเนี่ย มันไม่คล้ายละ มันสว่างกว่าเพื่อน อันนี้ก็ด่างหินอ่อนเห็นไหมไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะ แต่สว่างอำไพเนี่ยด่างอย่างนี้เลยขาวอย่างนี้เลยนะครับนี่ อันนี้ก็ด่างสลัญญานะครับด่างสลัญญาแบบนี้นะครับ นะครับ นี่ด่างสลัญญา นี่ด่างสลัญญาจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหม นี่ ลดแสงดูหน่อยนะครับ นี่ด่างสลัญญานะครับ ด่างสลัญญาจะเป็นแบบนี้นะครับไมค์ก็ไม่ได้ใส่เนาะพูดก็บางครั้งเบาบ้าง แรงบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับนะ มาดูโกลเด้นโอ้ยเอาลงดินแล้วโกลเด้นดอกไม่ใช่ดอกนี่ใบสวยจริงลิงนะครับ เดี๋ยวผมมาอยู่นี่เต็มที่นะครับทำมาอยู่เต็มที่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะจัด ทำเลยนะครับ ทำต้นตอขึ้นมาแล้วก็จะเสียบแล้วนะครับคราวนี้ก็คือ ผมเสียบไว้ก็มีนะครับ เสียบไว้ที่อยู่ที่ในบ้านก็มีแต่ว่า ตอนนี้มันปนกันหมดนะครับ ปนกันหมด แล้วก็ไม่รู้ว่า ดอกไหนเป็นดอกไหนนะครับ มาดูต้นนี้ ไอ้ต้นนี้คือราก นี่หอยทากกินนะครับ มีคนถามนะครับมี FC ถามว่า หอยทากน่ะกินนะครับ แล้วก็เราจะใช้ยาตัวไหนนะครับ ก็คือยาฆ่าหอยเลยนะครับ ใน Lazada นะครับ หอยทากนี่ยาฆ่าหอยเลยนะครับ จัดการเลยนะครับโรย ที่โคนต้น หรือว่ามันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่เคยใช้นะ แต่ผมเคยเห็นเขากำจัดหอยนะครับ ยาฆ่าหอยได้เหมือนกันนะครับ ที่ใน Lazada มีนะครับ อันนี้ห่อซับนะครับ นี่ใบสวยงามมากนะครับ เห็นไหมพอลงดินนะครับ เอาลงดินแล้วเราก็ต้องบำรุงด้วยนะครับ นี่ผมก็ให้ปุ๋ยเหมือนกันนะนี่เห็นเม็ดปุ๋ยไหม เนี่ย ปุ๋ยนะครับ ผมก็หว่านนะครับ เม็ดปุ๋ยนะครับซ้ำสไตล์ผมนะครับ30 20 0นะครับ นะ หว่านลงไปบำรุงใบก่อนนะครับ เอาใบให้เขียวก่อนนะครับ ส่วนดอกค่อยว่ากันทีนะครับ นี่ต้นนี้เห็นไหม ติดฝักด้วยซ้ำเอาลงดินแล้ว <laughs> พอมาอยู่ทุ่งนาแล้วติดฝักนะครับ นี่ก็วัวควายนะครับนี่ ก็กำลัง ไล่วัวไล่ควายบรรยากาศบ้านนอกเด้อนะครับ เอาไปมัดไว้พุ่นอยู่บ่ เอาไปมัดไว้ทุ่งนาเลยบ่ เอาไปปล่อยเลย <laughs> ครับครับ
ปล่อยไฟแล้วล่ะ
เออ
มันอยู่ในสวน
ครับครับ
มัดบ่ได้แล้วพันเชือก
อ๋อครับครับ นะฮะก็เขาก็ไล่วัวไล่ควายกันนะครับ ก็ธรรมดานะครับบ้านนอกเนาะ ตาม อยู่สายที่บรรยากาศทุ่งนานะครับนี่ สวยๆนะครับ บรรยากาศ เดี๋ยวพอ จะทำให้ นะครับ เดี๋ยวแฟน FC ใจเย็นๆเด้อนะครับ ที่จะให้ผมทำให้นะครับ จะให้ผมทำ แฟนซีจะให้ผมทำต้นนู้นต้นนี้ครับ ทำแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัว อยากได้อย่างแบบไหนจัดมานะครับ เวลาว่างเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวขอทำที่อยู่อาศัยแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ นะ อันนี้ก็คือ นี่วิวข้างๆบ้านนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหม มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ นะครับ อันนี้ก็ฝั่งนู้นก็เขาเหมือนกันนะครับ เห็นไหมไอ้นู้นก็หมอกลงนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนะ เห็นไหมครับนี่หมอกลงนะครับสีขาวเป็นคาดนะ นะครับ นี่ก็หมอกลงนะครับ สวยงามนะครับ หมอกลงโหนะครับ นี่ อ่ะ เดี๋ยวนี้ผมก็เริ่ม ขน ชวนชมนะครับนี่ขนออกมานะครับ ต้นโอ้โหต้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยนะครับนี่ต้นใหญ่ขึ้น รากลงพื้นแล้วด้วยเนี่ยต้นนี้นะครับ สีเหลือง เหลืองต้นนี้ก็คืออะไรนะ เหลืองจันทรานะครับ เหลืองจันทราต้นนี้สมบูรณ์นะครับต้นนี้สมบูรณ์ สมบูรณ์มากเดี๋ยวผมจะพอมาถึงนี่เดี๋ยวผมจะดูแลใหม่นะครับ เนาะให้มันสมบูรณ์เพราะว่าอยู่โน่นไม่ค่อยโดนแดดนะครับ อยู่ในบ้านนะครับ เพราะว่าต้นหูกระจงมันบังแดดบัง บังน้ำค้างบางครั้งบังน้ำค้างบังพวกเนี้ยนะครับ มันก็ไม่ค่อยดีเนาะนะครับ ไม่มีแดด น้ำค้างนี่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีส่วนดีนะครับ มันก็มีส่วนดีนะครับ แต่มันก็มีส่วนไม่ดีก็คือเชื้อรานะครับ ส่วนดีมันก็คือมันมีสารอาหารบางตัวนะครับ ที่ใบไม้ที่ต้องการนะครับ เห็นไหม เวลาพืชผักมันโดนน้ำค้างเยอะๆนะครับ มันก็สวยงามเหมือนกันนะครับเนาะ โอเคครับผม วันนี้ก็จบคลิปด้วยนี่แหละครับ กำลังขนกำลังย้ายแบบนี้แหละครับนะ นี่ก็ที่ขนมาบางส่วนนะครับ เดี๋ยวจะมาตกแต่งใหม่นะครับ จบคลิปด้วยทุ่งนาแบบนี้เด้อนะครับ นี่ จากช่อง Bakh Thong channel นะครับ ใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ แล้วก็อยากมีคำถามอะไรอะไรก็ฝากไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับ บางครั้งไม่ได้ตอบก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ มันคลิปเก่าๆที่บางครั้งท่านคอมเมนต์มานะครับ คลิปเก่าๆนะ บางครั้งผมไม่ได้ตอบก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เพราะว่าบางครั้งเปิดในโทรศัพท์เนี่ยมันไม่เจอนะครับเนาะ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ